สิ่งที่หลวงปู่ดูท่านเตือนให้ระวัง ให้ระวังไว้นะโยม หลวงพ่อท่านบอกเองจำไว้นะ อย่าไปว่าใครโดยเฉพาะนักบวชทั้งหลาย พวกนักปฏิบัติธรรมนี่ ดีไม่ดีอย่าไปว่า ท่านบอกเพราะบางที กลับมานี่มันหนักนะ ทำให้เบลอนี่เรื่องจริง เพราะฉะนั้นยิ้มไว้ สวดมนต์แผ่เมตตาไป เราไปเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้หรอกนะ เปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้ เราไปสอนใครไม่ได้ แต่เราสอนตัวเองได้นะ อย่าเลย บางคนน่ะชอบไปว่าคนโน้นคนนี้ ให้ระวังดีๆ จะกระทบตัวเอง ยิ่งพูดไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่นมากเท่าไหร่ พลังงานที่ไม่ดีที่เราสร้างไว้ มันจะเด้งเข้าหาตัวเองดังนั้น อย่าติใคร อย่าว่าอย่านินทาใคร มันมีหลายคนที่อยู่นี่ชอบด่าพระ เหลือกางเกงในตัวเดียวนะ อยู่แถวเชียงดาวเนี่ย ชอบด่าชอบว่าที่นั่นตาเห็น ช่วงหลังเห็นนอนในป่าช้า นั่นคือวจีกรรม มโนกรรม กายกรรม ไปว่าท่านที่มีกำลังนี่ เข้าตัวเองนะ เพราะคิดไปแล้วเนี่ย พูดไปแล้วเนี่ย มันไม่รับ พลังงานมันเยอะ บางองค์นี้แสงสว่างเยอะกระแทกตัวเอง เราเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนะ หลวงพ่อท่านเป็นพระโพธิสัตว์ เพราะฉะนั้นอย่าไปว่าใคร อย่าไปด่าใคร อย่าไปนึกในสิ่งที่ไม่ดีต่อใคร เพราะมันจะต้องเจอกันในอนาคต เขาจะยังไงเราก็ไม่สน ยิ้มยิ้มไว้เรื่องของมัน ไม่ใช่เรื่องของกูอะไรประมาณนี้ ทำจิตให้สบาย จิตอยู่ในบทสวดมนต์ อยู่ในการแผ่เมตตาโมทนาบุญ จิตเราก็สงบสว่างตลอดเวลา ที่เราสวดที่เรานึก ที่เราคิด ที่เราพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องบุญ หลวงปู่ดูพรหมปัญโยแห่งวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านมักจะกล่าวถึงมงคลที่สำคัญ ที่ท่านอยากให้ลูกศิษย์ได้นำไปปฏิบัติ คือมงคล สามสิบแปด ประการ มงคลที่ท่านพูดถึงบ่อยๆนั่นก็คือ สัมมาวาจาหรือวาจาชอบ คือพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคล สัมมาวาจา เว้นจากการพูดหลอกลวงให้ผู้อื่นเดือดร้อน เว้นจากการพูดให้ผู้อื่นแตกแยกกัน เว้นจากการพูดหยาบคายเสียดสี เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อไม่เกิดประโยชน์ ท่านว่าคนส่วนมากมักสร้างกรรมทางวาจา เพราะกรรมนี้สร้างได้ง่าย แต่เขาไม่รู้หรอกนะว่าผลของกรรม เมื่อส่งผลจะร้ายแรงเพียงไร คำคำนี้คำพูดนั้นสำคัญมาก บางคนพูดไม่ดีกับผู้อื่น จนเป็นเหตุถึงโกรธเกลียดกันชั่วชีวิตก็มี บางรายคำพูดเพียงไม่กี่คำ ก็ทำให้ไม่พูดกันไปหลายปี คนส่วนมากที่ขึ้นโรงขึ้นศาลหรือทะเลาะกัน จนไปถึงฆ่ากันตาย ก็เพราะคำพูดที่ไม่ดีนี่แหละ มีเรื่องเดือดร้อน หลวงปู่ท่านสอนอยู่เสมอ ว่าอย่าไปพูดกับไม่ดีกับใครเขา ถ้ามีคนมาว่าหรือด่าเรา แต่เราไม่ว่าตอบ หรือด่าเขาตอบ มันก็ไม่มีเรื่องกัน แต่ถ้าแกไปด่าเขาเมื่อไหร่นั่นแหละเรื่องใหญ่ ท่านสอนศิษย์เสมอว่า อย่าไปพูดทำลายความหวังของใครเขา เพราะนั่นอาจจะเป็นความหวังเดียวที่เขามีอยู่ ถ้าแกไปพูดเข้าเมื่อไร กรรมใหญ่จะตกแก่ตนเอง ท่านบอกไว้อีกว่า คนที่ชอบด่าหรือใส่ร้ายผู้อื่น รวมไปถึงการพูดไม่ดีต่างๆกับคนอื่นนั้น กรรมจะมาเร็วมาก เขาผู้นั้นจะเป็นคนที่มีศัตรูทั้งภายนอกและภายใน ไม่เป็นที่รักของคนทั่วไป ตรงกันข้ามกับเป็นคนที่น่ารังเกียจแก่คนทั้งหลาย กรรมนี้จะทำให้เขามีเรื่องและเดือดร้อนอยู่เสมอ ทั้งทางกายและทางใจ บางคนทำกรรมนี้ไปเรื่อยๆอย่างไม่รู้ตัว พอกรรมดีที่ตนเคยสร้างมาแต่ปางก่อนหมดหรือเหลือน้อยลง กรรมชั่วที่สร้างนี้ก็จะสนองเขาอย่างหนัก ทั้งในภพนี้และภพหน้า ในภพนี้เวลากรรมดีแต่ปางก่อนจะส่งผล ก็ให้มีความสุขมีโชคมีลาภ กรรมชั่วก็จะเข้ามาตัดรอนกรรมดี บางทีก็ติดต่อการค้าหรืองานต่างๆ มองเห็นอยู่ว่างานนี้ได้แน่นอน แต่พอถึงเวลาก็ไปไม่ทันบ้าง ไปแล้วไม่เจอหรือมีเหตุต่างๆ มาทำให้มีอุปสรรคอยู่เสมอ ซึ่งที่จริงแล้วผู้นั้นจะมีโชคที่ควรได้ประมาณเป็นล้านๆ เขาก็จะได้แค่หมื่นสองหมื่น หรือโชคครั้งนี้จะได้หลายหมื่น แต่เขากลับได้เพียงไม่กี่พันบาท หรือได้ไม่กี่ร้อยเท่านั้นเอง นี่เป็นเพราะกรรมชั่วเข้ามาตัดรอนกรรมดี ความชั่วเมื่อทำแล้ว ย่อมเดือดร้อนภายหลัง สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม โอวัตธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต กรรมเป็นของลึกลับ มีอำนาจมาก ไม่มีผู้ใดหนีกฎแห่งกรรมได้ โอวัตธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เราทั้งหลายต่างเกิดมา ด้วยวาสนามีบุญพอเป็นมนุษย์ได้อย่างเต็มภูมิ ดังที่ทราบอยู่แก่ใจ อย่าได้ลืมตัวลืมวาสนา โดยลืมสร้างคุณงามความดีเสริมต่อภพชาติของเรา ที่เคยเป็นมนุษย์ จะเปลี่ยนแปลงและกลับกลายหายไป เป็นชาติที่ต่ำทราม ไม่สามารถจะกลายมาเป็นตัวเราเข้าแล้ว แก้ไม่ตกความสูงสักความต่ำทราม ความสุขทุกข์ขั้นจนถึงบรมสุข และความทุกข์จนเข้าขั้น มหันตทุกข์ เหล่านี้มีได้กับทุกคนตลอดสัตว์ ถ้าตนเองทำให้มีอย่าเข้าใจว่ามีได้ เฉพาะผู้กำลังเสวยอยู่เท่านั้น โดยผู้อื่นไม่มีเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติกลาง แต่กลับกลายมาเป็นสมบัติจำเพาะ ของผู้ผลิตผู้ทำเองได้ ท่านจึงสอน ไม่ให้ดูถูกเหยียดหยามกัน เมื่อเห็นเขาตกทุกข์หรือกำลังจน จนน่าทุเรศ เราอาจมีเวลาเป็นเช่นนั้น หรือยิ่งกว่านั้นก็ได้ เมื่อถึงวาระเข้าจริงๆ ไม่มีใครมีอำนาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะกรรมดีกรรมชั่ว เรามีทางสร้างได้เช่นเดียวกับผู้อื่น จึงมีทางเป็นไปได้เช่นเดียวกับผู้อื่น และผู้อื่นก็มีทางเป็นไปได้เช่นเดียวกับที่เราเคยเป็น ศาสนาเป็นหลักวิชาตรวจตาดูตัวเอง และผู้อื่นได้อย่างแม่นยำ ไม่มีวิชาใดในโลกเสมอเหมือน สิ่งดีชั่วที่มี และเกิดอยู่กับตนทุกระยะ มีใจเป็นตัวการ พาให้สร้างกรรมประเภทต่างๆ จนเห็นได้ชัดว่ากรรมมีอยู่กับผู้ทำ มีใจเป็นเหตุของกรรมทั้งมวล กรรมเป็นของลึกลับ และมีอำนาจมาก ไม่มีผู้ใดหนีกฎแห่งกรรมได้เลย ถ้าเราสามารถรู้เห็นกรรมดีกรรมชั่ว ที่ตนและผู้อื่นทำขึ้น เหมือนเห็นวัตถุต่างๆ ก็จะไม่กล้าทำบาปแต่จะกระตือรือร้น ทำแต่ความดี ซึ่งเป็นความเย็นเหมือนน้ำ ความเดือดร้อนในโลก ก็จะลดน้อยลง เพราะต่างก็รักตัวกลัวบาปอันตราย ท่านว่าดีชั่ว มิได้เกิดขึ้นมาเอง แต่อาศัยการทำบ่อยก็ชินไปเอง และเมื่อชินแล้วก็กลายเป็นนิสัย แต่ถ้าเป็นฝ่ายชั่ว ก็แก้ไขยาก คอยแต่จะไหลลงตามนิสัยที่เคยทำอยู่เสมอ แต่ถ้าเป็นฝ่ายดีก็นับว่าคล่องแคล่วกล้าขึ้นเป็นลำดับ เราเกิดเป็นมนุษย์มีความสูงสักมาก อย่านำเรื่องของสัตว์มาประพฤติ มนุษย์เราจะต่ำลงกว่าสัตว์ และจะเลวกว่าสัตว์อีกมากมาย อย่าพากันทำ ให้พากันละบาปบำเพ็ญบุญ ทำแต่ความดี อย่าให้เสียชีวิตเปล่าที่มีวาสนาเกิดมาเป็นมนุษย์ การทำความเข้าใจเรื่องของกรรม เป็นการศึกษาธรรมะ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับภาวะของตัวเราเอง ซึ่งจะต้องเป็นไปตามกรรมที่ได้ทำไว้ ตามสุภาษิตที่มีว่า กรรมจำแนกสัตว์ให้ทราม และประณีตต่างกัน ผู้สงสัยกรรมหรือไม่เชื่อกรรม ว่ามีผลคือลืมตน จนกลายเป็นผู้มืดบอด อย่างช่วยไม่ได้ แม้เขาจะเกิดและได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ มาเป็นอย่างดี เหมือนโลกทั้งหลายก็ตาม เขาก็มองไม่เห็นคุณของพ่อแม่ ว่าได้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูตนมาอย่างไรบ้าง แต่เขาจะมองเห็นเฉพาะร่างกายเขา ที่เป็นคนหนึ่งกำลังรกโลกอยู่ โดยเจ้าตัวไม่รู้เท่านั้น ไม่สนใจคิดว่าเขาเติบโตมา จากท่านทั้งสอง ซึ่งเป็นแรงหนุนร่างกายชีวิตจิตใจเขา ให้เจริญเติบโตมาจนถึงปัจจุบัน การดื่มกินเป็นการสร้างสุขภาพ ความเจริญเติบโตแก่ร่างกาย ไม่จัดว่าเป็นกรรม กรรมคือการกระทำดีชั่ว ทางกายวาจาใจ ผลจริงคือความสุข ทุกข์ที่ได้รับกันอยู่ทั่วโลก กระทั่งสัตว์ผู้ที่ไม่รู้จักกรรม รู้แต่กระทำคือหากินอยู่ ทางศาสนาเรียกว่ากรรมของสัตว์ของบุคคล และผลกรรมของสัตว์ของบุคคล ควรมีเมตตาสงสาร ในสัตว์ทั้งหลายซึ่งมีความเกิดแก่เจ็บตายเช่นเดียวกับเรา ไม่มีอะไรยิ่งหย่อนกว่ากัน ความยิ่งหย่อนแห่งวาสนาบารมีนั้น มีได้ทั้งคนและสัตว์ สัตว์บางตัวมีวาสนาบารมี และอัธยาศัยดีกว่ามนุษย์บางคน แต่เขาตกอยู่ในภาวะความเป็นสัตว์ ก็จำต้องทนรับเสวยไป สัตว์เดรัจฉานก็ยังมีและเสวยกรรมไปตามวิบากของมัน มิให้ประมาทเขาว่า เป็นสัตว์ที่เกิดในกำเนิดต่ำ ความจริงเขาเพียงเสวยกรรมตามวาระ ที่เวียนมาถึงเท่านั้นเช่นเดียวกับมนุษย์ ขณะที่ตกอยู่ในความทุกข์ จนคับแค้นก็จำต้องทน ทนเอาจนกว่าจะสิ้นกรรม เมื่อมนุษย์เราเกิดเสวยชาติเป็นคนมีสุขบ้างทุกข์บ้าง ตามวาระของกรรมที่อำนวยมนุษย์ ก็มีกรรมชนิดหนึ่ง ที่พาให้มาเป็นอย่างนี้ ซึ่งล้วนผ่านกำเนิดต่างๆจนนับไม่ถ้วน ให้ตระหนักในกรรมของสัตว์ว่ามีต่างๆกัน เพราะฉะนั้น ไม่ให้ดูถูกเหยียดหยามกันในชาติกำเนิดความเป็นอยู่ของกันและกัน และสอนให้รู้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมดีกรรมชั่วเป็นของของตน การกล่าวโทษผู้อื่น โดยขาดการไตร่ตรอง เป็นการสั่งสมโทษและบาปใส่ตน การตำหนิติเตียนผู้อื่น ถึงเขาจะผิดจริง ก็เป็นการก่อกวนจิตใจตนเองให้ขุ่นมัวไปด้วย ความเดือดร้อนวุ่นวายใจ ที่คิดตำหนิผู้อื่น จนอยู่ไม่เป็นสุขนั้น นักปราชญ์ถือเป็นความผิด และบาปกรรมไม่มีดีเลย จะเป็นโทษให้ท่านได้สิ่งที่ไม่พึงปรารถนามาทรมานอย่างไม่คาดฝัน การกล่าวโทษผู้อื่น โดยขาดการไตร่ตรอง เป็นการสั่งสมโทษและบาปใส่ตน ให้ได้รับความทุกข์ จึงควรสลดสังเวชต่อความผิดของตน งดความเห็นที่เป็นบาปภัยแก่ตนเสีย ความทุกข์เป็นของน่าเกลียดน่ากลัว แต่สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ทำไมพอใจสร้างขึ้นเอง โอวาทธรรม พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต